ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของเซียนหนองคายได้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับมื้อวันจันทร์นะพี่น้องวันจันทร์ที่5สิงหาคม67ลาวพัฒนาออก611 150ครับเลขล่างก็ออก11นะพี่น้องเนาะ ครับงวดวันพุธนี่ก็ระวังไว้ได้พี่น้องเด้อเลขเป่านะครับ ครับของเซียนหนองคายนะพี่น้องเนาะ ครับภายได้เบิ่งได้ติดตามก็จะเห็นอยู่นะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์ที่5สิงหาคม2567ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูด4กับ5พี่น้อง ครับ แต่ว่าเพิ่นเป็นเน้นพิษตัวนะพี่น้องเนาะเน้น58 59 48 49เข้า50เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อเซียนหนองคาย นะครับ เอาไผโศกไผมันพ่อแต้มก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ ครับไผบ่โศกบ่มันมื้อนี้พ่อแต้มก็สิพามาติดตามต่ออีกนะครับ เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับบัดนี้พ่อแต้ม <coughs> ไผสนใจได้พี่น้องเด้อสนใจอยากเข้ากลุ่มฟรีนะพี่น้อง add ไลน์มาหรือว่าโทรมาก็ได้นะครับ 0928658688 ครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันของพ่อแต้มนะพี่น้องเด้อ ครับทางช่องตะวันพาโชค Channel นะพี่น้องเนาะ ครับ บ่ได้เสียเงินนะครับเด้อเน้นย้ำบ่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับเข้าได้ออกได้ฟรีนะครับ เอา add ไลน์มาโทรมาเด้อพี่น้องเด้อสนใจอยากเข้ากลุ่มมีห้าน้อยแม่นๆนะครับในกลุ่ม ทั้งห้าน้อยทั้งลาว ทั้งรัฐบาลไทยของพ่อแต้มมีครบเบิดนะครับ พ่อแต้มพาไปติดตามเลข ลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะพี่น้องเนาะ
โอ้ยขี่รถยังละไป เอาเขาก็พาไปกับรถใหญ่ เอาไปยังล่ะ
สัตว์บ่พี่น้อง วันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่7 ครับบนล่างวิ่งรูด6กับ7พี่น้อง ครับชุดวินเพิ่นนะพี่น้องเด้อ ครับ5 6 7 2 3 4พี่น้อง ชัดเจนบ่พี่น้อง ครับจับคู่ได้พี่น้องเด้อ72 73 74ได้พี่น้องเด้อเลข74ครับ6 62 63 64 52 53 54นะครับ ครับ ครับเพิ่นเน้นนะพี่น้องเด้อ ครับเน้น4หางคือเก่านะครับ ครับ ครับกัน6677พี่น้องกันเบิ่นกันเป่าไว้นะครับ เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ ครับวันพุธที่7สิงหาคม2567เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ครับบนล่างวิ่งรูด6กับ7พี่น้อง ครับชุดเต็มเพิ่นกับ5 6 7 2 3 4นะครับ จับคู่กับ72 73 74 62 63 64 52 53 54ครับเพิ่นเน้นให้ที่72 73 62 63เนาะพี่น้องเนาะ เอางวดที่ผ่านมาตัวเน้นบ่เข้าได้พี่น้องเด้อเข้าตัวที่บ่เน้น เอาฉะนั้นแล้วเฮาพิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะครับ ส่วนตัวกันกับ66กับ77นะครับ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องตะวันพาโชค Channel นำแน่เนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมเตรียมลงให้เนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข่าคอยให้แตกปังๆอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอ อวยพรใน FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้สุขๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะครับเอาไปพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม